สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ชวนจะพามาดูขนุนที่แม่ชวนเพาะเอาไว้นะคะ มีความแปลกนะคะ มีใครสังเกตไหมคะว่าขนุนต้นนี้ทำไมแตกต่างจากต้นอื่น จะพาไปดูต้นอื่นๆนะคะ ที่แม่ชวนเพาะไว้นะคะ นี่คือขนุนลูกเดียวกันนะคะ ขนุนลูกเดียวกันเลยนะคะ แกะออกมาจากลูกเดียวกันนะคะ อันนี้ก็จะทุเรียนนะคะ ทุเรียนของแม่ชวนได้2ต้นนะคะ ขนุน 1 2 3 4 5 6 7 8 นะคะ 7 8 นะคะ 9 นะคะ 9 ตรงนี้นะคะ นี่นะคะ ขนุนนะคะ 9 นะคะ 10 ค่ะ 11 ค่ะ นะคะ 11 แล้วนะคะ อันนี้ 11 นะคะ 12 อยู่นี่ค่ะ นะคะ นี่ 12 ค่ะ 13 อยู่นี่ค่ะ นะคะ 13 นะคะ แล้วก็นู่นค่ะนะคะ 14 15 ต้นนะคะ เห็นไหมคะ 15 ต้นนะคะ มีอยู่ 15 ต้นนะคะ แม่ชวนก็เหน็บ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 ไปนะคะ นะคะ แต่ว่ามันมีความแปลกนะคะ มันมีความแปลกนะคะว่า ต้นนี้นะคะ ต้นนี้ทำไมแตกต่างนะคะ ไม่มีรอยขาด ไม่มีรอยบิ่นนะคะ ไม่มีอะไรที่มันบ่งบอกว่ามันมีการฉีกขาดนะคะ แต่ขนุนต้นนี้มี3แฉกนะคะ โปรดสังเกตนะคะ แม่ชวนอาจจะไม่ค่อยได้สังเกตสักเท่าไหร่นะคะ แต่วันนี้แปลกนะคะ ก็เลยมาถ่ายคลิปให้ดูนะคะ นะคะ ไปดูกันค่ะ นะคะ คอยดูต่อไปนะคะ ว่าใบถัดไปเขาจะมีแฉกหรือเปล่านะคะ บ๊ายบายนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ